โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ Pokemon Legends Z-A นะครับกับ ดี แอล ซี Mega Dimension นะครับ ซึ่ง ดี แอล ซี นี้มาก็เอาจริง มันเหมือนเป็น ส่วนเสริมสำหรับสายหา Shiny ซะมากกว่านะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปหา Shiny นะครับกับกิมมิคใหม่ที่มาพร้อมกับตัว ดี แอล ซี นั่นเอง ซึ่งใน ดี แอล ซี นี้นะครับก็จะสามารถหา Shiny ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ พร้อมทั้งพวกอัลฟาต่างๆเนี่ยคือสามารถหาได้ง่ายมากเลย หรือว่าจะเป็นพวก starter นะครับก็สามารถหาได้ จากกิมมิคใหม่ของ ดี แอล ซี ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมน่าจะทำออกมาช้ามากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ยังเล่นแบบจบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ ดี แอล ซี เลยนะของผมเนี่ยเพราะไม่รู้ทำไมช่วงปลายปีมันถึงยุ่งขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ตัว ดี แอล ซี นี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่นั่นก็คือ Hyperspace นะครับ อ่าก็คือหลุมพวกนี้นะครับ หลุม Hyperspace พวกนี้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่ อ่าแยกออกไปนะครับ เป็นเหมือนแบบอีกมิติหนึ่งซึ่ง มันก็จะมีโปเกมอนนะครับ มาเกิดอยู่ในหลุมพวกนี้เนี่ย แบบ random นะครับ ตามแต่ว่าหลุมไหนจะมีตัวอะไรเกิดนะครับ อย่างหลุมนี้เนี่ยก็จะมีมินิริวนะครับ มีชิทาริสอะไรอย่างนี้ ซึ่งอย่างมินิริวเนี่ยเราจะรู้กันดีว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างหา Shiny ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเกิดแค่จุดเดียวเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็น อาหลุมพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถหา Shiny มินิริวอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือหนึ่งกิมมิคใหม่นะครับที่มาพร้อมกับ ดี แอล ซี นั่นคือหลุม Hyperspace นั่นเอง ซึ่งหลุมพวกนี้นะครับมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมาตามเนื้อเรื่องทีละระดับนะครับ จาก หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว แล้วก็ ห้า ดาวนะครับ แต่ว่าหลุมสำหรับ R Y Zone นะครับที่ไปจับโปเกมอนได้เนี่ยมันก็จะมีเต็มที่แค่สี่ดาวนะครับ แล้วพอปลดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เจออย่างพวก starter นะครับ อย่างเงาแรกเนี่ยมันคือร่างแรกของบาชโมนะครับอะไรอย่างนี้ อ่าหรือว่าอย่างอันนี้นะครับเป็นหลุมสี่ดาวนะครับ ก็จะมีมาฟ็อกซี่เกิดเลยนะครับ เป็นร่างสามเกิดเลยอ่าก็สามารถมาหาพวก Shiny เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับกับพวก starter กิมมิคต่อมาที่มาพร้อมกับ ดี แอล ซี นะครับก็คือร้านโดนัทของน้องแอนชานะครับ ก็น้องเนี่ยจะมาทำโดนัทให้กับเรานะครับ ซึ่งโดนัทพวกนี้เนี่ยมันก็คือ buff ที่เราจะได้เอาไปใช้ในหลุม Hyperspace นั่นเองนะครับ โดยการทำโดนัทเนี่ยเราจะต้องใช้เบอร์รี่นะครับเป็นส่วนผสมนะครับ อ่าเพื่อสร้างโดนัทนั่นเอง แล้วก็โดนัทแต่ละอันเนี่ยมันจะมี อ่า เอฟเฟกต์นะครับแตกต่างกันนะครับโดนัทแต่ละตัวมันก็จะให้เอฟเฟกต์ตามแต่ว่าเราใส่วัตถุดิบอะไรไปนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีกราฟทางด้านขวาเนี่ยเป็น spicy นะครับ sour fresh bitter แล้วก็ sweet นะครับก็คือเผ็ดเปรี้ยวนะครับสดชื่นขมและก็หวานนะครับซึ่งแต่ละตัวมันก็จะให้ buff ที่แตกต่างกันสำหรับการหา Shiny เนี่ยเราก็จะโฟกัสอยู่ที่รสชาติเดียวนะครับคือรสชาติหวานนั่นเอง เริ่มแรกมาเนี่ยเราก็จะใช้ได้แต่เบอร์รี่เก่าๆนะครับเบอร์รี่อันแรกๆเลเวลต่ำๆนะครับในการ เอามาทำโดนัทนะครับ ซึ่งมันก็จะค่อยๆปลดล็อกนะครับเลเวลที่เราสามารถทำโดนัทเพิ่มขึ้นได้ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าอยากทำโดนัทเวลสูงๆก็เล่นให้ผ่านเนื้อเรื่องหลักของตัว ดี แอล ซี ไปก่อนนะครับมันก็จะปลดล็อกที่ limit สูงสุดแล้วก็สามารถทำโดนัทที่มีเอฟเฟกต์สูงได้นั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าโดนัทแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะให้เอฟเฟกต์แตกต่างกันนะครับอย่างสีเหลืองเนี่ยอะ ที่ตัวเบอร์รี่เนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่ามันให้อ่ากราฟด้านไหนมากนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันให้ สีเหลืองนะครับก็คือเปรี้ยวนะครับเก้าสิบห้า อ่าถ้าเราใส่ไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะ อ่าได้ระดับความเปรี้ยวนะครับที่สูงมากๆซึ่งระดับตรงนี้นะครับมันก็จะส่งผลต่อ buff นะครับที่เราจะได้จากตัวโดนัทที่เราทำนะครับ ซึ่งในการหา Shiny เนี่ยเราจะเน้นไปที่รสหวานอย่างที่บอกนะครับเราก็จะหาเบอร์รี่ที่มันแบบให้รสหวานเยอะๆเนี่ยใส่เข้าไปนะครับเพื่อจะให้เราได้ buff ที่เกี่ยวข้องกับการหา Shiny นั่นเอง แต่ก่อนจะทำโดนัทกันนะครับก็จะมี trick ไว้ให้อีกหน่อยนะครับก่อนเริ่มทำโดนัทเลยนะครับไปที่ Pokemon Center ก่อนนะครับ จากนั้นก็มากด Heal Pokemon นะครับมันจะเป็นการบันทึก save จุด save หลักของเรานะครับเอาไว้ที่ Pokemon Center ตรงนี้ จากนั้นก็กลับมาที่ ร้านโดนัทของน้องนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำโดนัทได้เลย อย่างที่บอกว่าเราจะหา Shiny นะครับเพราะงั้นก็คือรสหวานที่เราจะเลือกนะครับ อย่างของผมเนี่ยมี Hyper Tanga Berry นะครับที่ให้รสหวานเยอะมากๆนะครับแล้วก็ได้คะแนนสูงนะครับผมก็สามารถใส่อันเดียวเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทำโดนัทออกมา มันก็จะมีเอฟเฟกต์ข้างล่างเห็นไหมครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้มากับโดนัทของเรานะครับเป็น Sparking Power นะครับก็คือ อ่าเอฟเฟกต์สำหรับการเพิ่มโอกาสการเจอ Shiny นะครับแล้วก็จะมีธาตุเป็น Fighting ด้วยเลเวลสองนะครับก็คือมันมีเต็มที่ที่สามเลเวลนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมได้เอฟเฟกต์ Sparking ก็คือหา Shiny ก็จริงแต่ว่าธาตุ Fighting เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีตัวที่อยากจะหานะครับแล้วก็เลเวลมันแค่สองซึ่งมันน้อยมากนะครับ ถ้าไม่ถูกใจแบบนี้นะครับผมก็สามารถกดปิดเกมนะครับออกไปได้เลย แล้วก็กดเข้ามาใหม่ เมื่ออยู่ที่หน้า title นะครับ อย่าเพิ่งกดเข้าเกมนะครับ อ่าเหมือนมันจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่หน้า title นี้นะครับ ให้เรากดปุ่มขึ้นค้างไว้นะครับ แล้วก็กด X กับ B พร้อมกันนะครับ อ่ามันจะขึ้นหน้าต่าง Backup Data ขึ้นมานะครับ ก็คือมันจะโหลด save นะครับที่เราเซฟบันทึกเอาไว้นะครับ ก็กด Start from Backup Data เลยนะครับ มันจะเป็นการเข้าเกมโดยไม่ได้เข้าไปตรงจุด Auto Save นะครับ แต่ว่ามันจะเข้าไปตรงจุดที่มันเป็น อ่า Manual Save นะครับ หรือว่าเป็น Core Save ของตัวเกมก็คือที่ Pokemon Center นี่เอง ซึ่งวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เราจะประหยัดเบอร์รี่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีเบอร์รี่เยอะนะครับ ทีนี้เราก็มาทำโดนัทใหม่นะครับ ก็ อ่ะจะเห็นว่า Hyper Tangela Berry ผมยังมี สิบสี่ ลูกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะรีเซฟมา เราก็ใช้วิธีแบบนี้เนี่ยรีหา buff ที่เราต้องการไปเรื่อยๆนะครับ อย่าง อ่ารอบนี้เนี่ยผมได้ Sparking Power Fighting อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็มี Teensy Power นะครับ Teensy ก็คือ อ่าตัวเล็กนะครับทำให้เรามีโอกาสเจอมอนที่ตัวเล็กลงนะครับ กว่าไซส์มาตรฐานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับที่เลเวลสองซึ่ง buff สีชมพูนะครับ หรือว่า buff อ่ารสชาติหวานเนี่ย มันก็จะมีเอฟเฟกอยู่ราวๆพวกนี้นะครับ คือเป็นเอฟเฟกเกี่ยวกับการหา Shiny เลยนะครับ ก็คือมี Sparking Power ที่ทำให้โอกาสเจอ Shiny มากขึ้น แล้วก็จะมี Teensy Power นะครับที่ทำให้เจอตัวเล็กง่ายขึ้น มี Humongo Power นะครับที่ทำให้เจอตัวใหญ่ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ Alpha นะครับ เป็นตัวใหญ่เฉยๆนะครับ แล้วก็ Alpha ก็เช่นกันนะครับ buff Alpha Power นะครับทำให้เจอ Alpha ง่ายขึ้นเนี่ย ก็อยู่ใน อาหมวดหมู่ sweet นะครับ หรือว่ารสชาติหวานเหมือนกัน เพราะงั้นก็ เวลาเราทำเนี่ยเราก็ใส่เบอร์รี่รสหวานนะครับที่ให้คะแนนสูงๆเข้าไปอย่างเดียวก็พอนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีเบอร์รี่ที่ให้คะแนนสูงๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ยมันเป็นเบอร์รี่ end game นะครับ มันก็จะได้คะแนนสูงมากนะครับ ช่วงแรกๆเราก็จะมีแค่เบอร์รี่พวกแบบนี้นะครับ คะแนนร้อยหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ พอทำออกไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสน้อยนะครับที่เราจะได้ Sparking Power หรือได้เอฟเฟกอะไรเกี่ยวกับ Shiny นะครับ อ่าอย่างนี้เนี่ยได้เอฟเฟกอันเดียวนะครับเป็น Teensy Power Level หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ มันจะต้องดันคะแนนตรงกราฟนี้เนี่ย อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่จะเริ่มได้ Sparking Power เนี่ยจะต้องประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย up นะครับ ถ้าดันไปไม่ถึง สามร้อยห้าสิบ หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อย ได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อเราได้ buff ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มหา Shiny กันเลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าหลุมไปหา Shiny นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเซฟไว้ที่ Pokemon Center ก่อนนะครับ มา heal โปเกมอนหนึ่งทีนะครับ เพื่อบันทึกจุดเซฟไว้ที่ตรงนี้นะครับ หลังจาก save เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปตามหาหลุมนะครับที่ตรงกับ buff ที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมได้โดนัทนะครับ Sparking สายฟ้านะครับเวลสามแล้วก็มีอัลฟาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าหา Alpha Shiny นะครับง่ายมาก ทีนี้แล้วก็ไปรีหาหลุม Hyperspace ที่ มีมอนที่เราอยากได้นะครับ ถ้าดูใน map แล้วเนี่ยมันไม่มีอันไหนที่เราสนใจเลยนะครับ เราก็สามารถรีใหม่ได้นะครับ โดยการมานั่งที่มานั่งแล้วก็ skip เวลานะครับ มันจะเป็นการ reset Hyperspace ที่เกิดอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็เจอหลุมธาตุสายฟ้าเลเวลสองนะครับ ที่มีตัวที่ผมต้องการนะครับ อยู่ สอง ตัวเลยคือทั้งพิกาชูนะครับ แล้วก็ร่างแรกของไรโวลนะครับ เกิดที่นี่ อันนี้ต้องอธิบายกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือเลเวลของโดนัทที่เราทำเนี่ยเลเวลหนึ่งดาว สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาวนะครับ มันจะส่งผลกับระยะเวลาที่เราสามารถอยู่ในหลุมได้นานเท่าไหร่นะครับ ยิ่งหลุมเลเวลน้อยนะครับ และโดนัทเราเลเวลสูง เราจะยิ่งอยู่ได้นานขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นหลุมเลเวลสูงนะครับ หลุม สาม ดาว สี่ ดาว แล้วโดนัทเราเนี่ยเป็น ศูนย์ ดาวหรือ หนึ่ง ดาวนะครับ เวลาที่เราอยู่ข้างในนั้นเนี่ยมันก็จะน้อยมากๆนะครับ อันนี้เนี่ยเข้ามาแล้วโชคดีมากนะครับ เพราะว่า map มันโล่งมากนะครับ มันสามารถหา shiny ได้ง่ายมากๆเลย แต่ถ้าเป็น map อื่นนะครับที่เป็นตึกเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยครับ เพราะว่ามันจะบังๆมอนไปหมดนะครับ และวิธีการหา shiny เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ แค่เราเปิด map แล้วก็ warp ไปที่ทางเข้าใหม่นะครับ มันก็จะรีมอนเกิดใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือง่ายสุดแล้ว แต่ว่าบางทีนะครับถ้าเป็น map อื่นเนี่ยมอนมันอาจจะไม่ได้เกิดอยู่ใกล้ๆจุด warp นะครับ หรือว่าจุดประตูทางเข้านะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีนะครับ เดินออกนอกระยะแล้วก็เดินเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อให้มันรีมอน แต่ถ้าเป็นจุดไหนเนี่ยที่ จุดเกิดของมอนเนี่ยมันอยู่ใกล้กับทางเข้านะครับ เราสามารถ warp เข้าออกอย่างนี้ได้เนี่ย ก็ใช้วิธี warp แบบนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่าง map นี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันง่ายมากในการจะหา shiny นะครับ เพราะว่าแค่กดเปิด map แล้วก็กด warp นะครับ เข้าออกแค่นี้เองนะครับ มันก็ทำแบบนี้ได้ยาวๆนะครับ จนกว่าจะเจอ shiny เลย ก็จะมีข้อควรระวังหน่อยนะครับ ถ้าจะใช้วิธีการ warp ไปที่ประตูทางเข้าแบบนี้ก็คือ อ่า ใครที่ใช้จอยเทอร์โบหรือว่าใช้ macro นะครับ ระวังอย่า spam A รัวเกินไปนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะกดออกไปข้างนอกแทนนะครับ แล้วก็จะหายไปเลยนะครับหลุมอันนี้ ซึ่งเราก็จะใช้วิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ แค่ warp เข้าไปที่ประตูนะครับ map อื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า ระยะการเกิดของโปเกมอนนะครับที่เราจะหามันอยู่ในระยะของอาประตู warp หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังอยู่ในระยะเราก็สามารถ warp เข้าออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยวิ่งไปดูตอนที่เวลามันใกล้จะหมดก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรนะครับ เวลาหมดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เราก็ใช้วิธีปิดเกมเปิดใหม่นะครับ ไปที่หน้าเมนูแล้วก็ ทำการโหลด Backup Save นะครับ ซึ่งมันก็จะพาเราไปเกิดที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนเราจะเข้าหลุมนะครับ เพราะงั้น อ่า buff โดนัทที่เรากินไปนะครับ แล้วก็หลุมที่เรามีนะครับ มันก็จะไม่หายไปไหนนะครับ มันก็จะกลับไป reset ไปที่ตอนเริ่มต้นเลย แล้ววิธีนี้มันง่ายแค่ไหนนะครับ ก็ แค่ที่กวาดตามองตรงนี้นะครับ ก็เห็นประมาณ ห้าหก ตัวแล้วนะครับ ที่เป็น Shiny นะครับ ก็มีเมลิฟอยู่ สี่ ตัวนะครับ มีอัลฟาตัวหนึ่งด้วย แล้วก็มีร่างแรกไลโวเนี่ยอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ มี พิชูนะครับอัลฟาพิชูอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนู้นมีอีกนะครับ อ่าได้ยินเสียงรอบตัวเลย <laughs> ไม่รู้เกิดตรงไหนกันแน่นะครับอ่ะตรงนี้มีพิชูกับร่างแรกไลโวอีกนะครับอย่างละหนึ่งอ่ะมีมีพิชูอีกตัวนึงด้วยนะครับ โอเค เออคือมันเยอะมากนะครับ เมื่อกี้มีกี่ตัวนะ มีพิชูสามตัวนะครับ เมลีฟสี่ตัว แล้วก็ร่างแรกไลโวอีกสองตัวนะครับ แค่ผมนั่ง warp กลับไปที่ประตูนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมเจอ Shiny เก้าตัว อ่าแล้วก็ตรงนี้ลืมไปนะครับว่าพิชูที่มันไม่ใช่อัลฟาเนี่ยมันจะหนีนะครับ เพราะงั้นผมเดินเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยมันหนีไปหมดเลยสองตัวนะครับ แต่ว่าก่อนจะเริ่มจับนะครับ ผมแนะนำว่า save ไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวที่มันหนีนะครับ อย่างมินิริวเนี่ย ผมก็ทำมินิริวหนีไปสองตัวนะครับ จับไม่อยู่ ซึ่งถ้ามันพลาดไปอะไรไปแล้วนะครับ เราก็ re-save ใหม่ก็ได้นะครับ re ใหม่ตั้งแต่ก่อนเข้ามาในหลุมแล้วก็ นั่งหาใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันหาง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เกือบลืมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับว่า เวลาที่เราเข้ามาในหลุมแล้วนะครับ เข้ามาใน Hyperspace เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามันมี quest ที่ขึ้นว่าให้จับ Shiny Pokemon นะครับอ่า Catch Shiny Pokemon เนี่ย หมายความว่าใน map นั้นมี Shiny เกิดแล้วแน่นอนนะครับ หนึ่ง ตัวชัวร์ๆนะครับ ถ้ามี quest นี้ขึ้นแสดงว่ามี Shiny เกิดใน map แล้วแน่นอนนะครับ ต่อให้เราจะไม่ได้กิน Sparking Power มานะครับ มันก็มีโอกาสที่จะได้ quest นี้นะครับ หรือว่าเจอ Shiny ใน map แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ถ้ากิน Sparking Power มาเนี่ย ผมไม่ชัวร์ว่าเลเวลน้อยๆเนี่ยมันได้ไหมนะครับ แต่ว่า ผมกินเลเวลสามมาทุกครั้งเข้ามาทุกครั้ง มี quest ให้จับ Shiny ทุกครั้งนะครับ มันอาจจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับว่าเข้าไปแล้วนะครับ ได้ Shiny แน่นอน หนึ่ง ตัวถ้ากิน Sparking Power นะครับเลเวลสามไปเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหา Shiny สำหรับเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามากับ ดี แอล ซี นะครับ Mega Dimension นั่นเอง ก็ช่วยให้เราหา Shiny ตัว rare ๆนะครับได้ง่ายขึ้น แล้วก็พวก Starter ด้วยนะครับ ก็สามารถหาได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งดีมากๆเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย